ตลาดรถ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอขาย TOYOTA VIOS นะครับ ปี 2003 เกียร์ธรรมดาครับ ครับผม Vios ราคา 77,000 บาทครับ พิกัดดูรถแถวนนทบุรีซอยไทรม้านะครับ เครื่อง 1NZ 1,500 cc ครับ น้ำมันล้วนเกียร์ธรรมดาครับ เข้าครบทุกเกียร์ครับ ไม่หลุด ภายในเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เบาะผ้า กระจกมือหมุนนะครับคันนี้ มีจอ2 ดิน แอร์เย็นปกตินะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกโดยรวมอย่างสวยครับ พวงมาลัย power ล้อแม็ก ใส่ปลายท่อนะครับ รถขับใช้งานได้ปกตินะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนเลย น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ ขี่ใช้ได้อีกยาวๆ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแล้วครับผม ตอนนี้ก็รีวิวดูรอบๆคันก่อนนะครับ ภายในยังสวยสะอาดนะครับ เดิมๆ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ เบาะกำมะหยี่เดิมโรงงาน หน้าหลังสะอาดครับเบาะ ไม่ขาดชำรุด นี่ครับ มีจอสัมผัส เล่นเพลงดูหนังได้ครับ โดยรวมแล้วรถเดิมๆทั้งคันครับ เล่มเอกสารพร้อมครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ